ส่งกำลังใจให้ทับทิมมัลลิกาผ่าตัดเนื้องอกก้านสมองครั้งที่2ก้อนใหญ่กว่าเดิมต้องพักฟื้นหลายเดือนและต้องดูแลอย่างใกล้ชิดภายใต้การเฝ้าระวังของแพทย์ล่าสุดครอบครัวและคนใกล้ชิดได้อัปเดตว่าคุณทับทิมปลอดภัยแล้วและย้ายออกจาก ICU มีส่งยิ้มบอกรักพูดคุยตอบสนองได้ดีทีมแพทย์และพยาบาลดูแลอย่างใกล้ชิดตลอดเวลาแต่ยังลุกเดินไม่ได้และยังต้องมี lumbar drain เพื่อช่วยระบายน้ำไขสันหลังป้องกันความดันในกระโหลกศีรษะสูงขึ้นเนื้องอกก้านสมองเป็นตำแหน่งที่ผ่าตัดยากที่สุดตำแหน่งหนึ่งเพราะเป็นบริเวณที่ควบคุมการหายใจการเต้นของหัวใจและกล้ามเนื้อใบหน้าการกลืนและความสมดุลของร่างกายการผ่าตัดจึงต้องละเอียดมากและต้องพักฟื้นภายใต้การดูแลอย่างเข้มงวดการฟื้นตัวหลังผ่าตัดเนื้องอกก้านสมองใช้เวลานานแพทย์แจ้งว่าต้องพักฟื้นหลายเดือนช่วงแรกจะลุกเดินไม่ได้กล้ามเนื้ออาจอ่อนแรงและต้องทำการกายภาพอย่างต่อเนื่องและต้องเฝ้าระวังภาวะแทรกซ้อนเช่นน้ำไขสันหลังคั่งติดเชื้อหรือเส้นประสาททำงานช้าลงข่าวดีคือสัญญาณฟื้นตัวเริ่มดีขึ้นวิธีสังเกตอาการเริ่มต้นของเนื้องอกก้านสมอง 1. เดินเซเดินลำบาก 2. ปวดหัวเรื้อรังโดยไม่ทราบสาเหตุ 3. คลื่นไส้อาเจียนโดยไม่มีไข้ 4. แขนขาอ่อนแรงหรือชาเพียงข้างเดียว 5. พูดไม่ชัดปากเบี้ยวหรือกลืนลำบาก 6. ตาพร่ามัวหรือเห็นภาพซ้อน 7. ชักหรือหมดสติเป็นครั้งคราว 8. เหนื่อยง่ายอ่อนเพลียร่างกายล้าผิดปกติถ้าเพื่อนๆมีอาการตามที่หนุ่ยกล่าวมาเบื้องต้นให้รีบไปพบแพทย์นะคะครอบครัวของคุณทับทิมฝากบอกว่าทุกคำอวยพรมีความหมายมากจริงๆขอบคุณจากใจ